สวัสดีครับ แก้วกล้าเจริญยนต์ครับ วันนี้พามารีวิวนะครับ Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับ นะครับ ชมเลยนะครับ สวยๆนะครับ พร้อมใช้ นะครับ ยางดีครับ สีสวยนะครับ เครื่องดี หล่อๆเลยครับ ดูรถวิ่งกี่กิโลแล้วนะครับ ครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ อ่า ชึ่มนะครับ นิ่มๆครับ นิ่มๆ สวยๆนะครับ พร้อมใช้เลย หาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังครับ Z เก้าร้อย นะครับ เชิญได้เลยนะครับ แก้วกล้าเรือนยนต์นะครับ ครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับ ราคาย่อมๆนะครับคันนี้สดเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สวยๆเลยครับผม นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ แก้วกล้าเจริญยนต์ครับผม ขอบคุณครับ